สวัสดีครับผมประสิทธิ์โสพลนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญโครงการเครื่องทุ่นแรงนะครับของเกษตรปีนี้นะฮะของศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สิบนะครับนะครับขอแนะนำนะครับประธานกลุ่มวิสาหกิจนะครับที่อังสนานะครับเรียนเชิญครับพี่แนะนำตัวเองมาเลย
ดิฉันนางอังสนารอดบำรุง ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มพัฒนาการเกษตรบ้านมะม่วงหวานค่ะ
ครับครับครับ แล้วก็กิจกรรมของที่นี่เขาทำอะไรบ้างพี่
กิจกรรมของที่นี่ก็คือมีการทำปุ๋ยหมัก ทำน้ำหมักชีวภาพ
ปุ๋ยหมัก ครับแล้วก็
แล้วก็ มีกิจกรรมอื่น อย่างเช่นทำเห็ด
ครับเห็นนางฟ้า
นางฟ้าจาก ก้อนฟางข้าว
ครับฟางข้าวนะครับแล้วก็อื่นๆเรื่องของการให้คำแนะนำอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้นะฮะก็ก็เรื่องของการส่งเสริมแล้วก็ช่วยของกลุ่มเกษตรกรในการเข้าร่วมทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
แล้วปัญหาและอุปสรรคของกลุ่มของของของที่เนี่ยนะเรื่องของกระบวนการผลิตหรือการทำปุ๋ยการทำอะไรพวกนี้ที่มันยังมีตัวไหนที่ยังเป็นอุปสรรคอยู่บ้างครับ
เรื่องการทำปุ๋ยเกษตรกรอ่ะ
ครับ
มีองค์ความรู้ไม่ค่อยเยอะ
อ๋อครับครับครับ
แล้วก็อยากอยากได้ องค์ความรู้ตรงนี้จาก
องค์ความรู้ด้วยแล้วก็แล้วก็
ค่ะ อุตสาหกรรมมาช่วยในด้าน
ครับ
ของหัวเชื้อจุลินทรีย์อะไรประมาณนี้ค่ะ
หัวเชื้อการการการทำเครื่องหรือการหมักกระบวนการการทำจุลินทรีย์
การหมัก การทำค่ะกระบวนการการทำค่ะ
นะครับตรงนี้ก็คือสิ่งที่ทางกลุ่มมีความต้องการให้ทางกรมส่งเสริมหรือศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สิบเนี่ยมาดำเนินการช่วยตรงนี้
เข้ามาช่วยดูแลค่ะ
โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราก็รับข้อมูลนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปทำการบ้านกันนะครับเพื่อจะให้ มะม่วงหวาน ปลอด
หวาน
ปลอดจากสารเคมีนอกจากมะม่วงก็จะมีทุเรียน
ทุเรียน
หลงลับแลนะครับของพื้นที่ของกลุ่มวิสาหกิจนี้ด้วยแล้วก็อื่นๆนะครับของมังคุด
มีเป็นกลุ่มมังคุดแปลงใหญ่ด้วยค่ะ
แปลงคุดแปลงใหญ่ด้วยอ๋อที่นี่ก็ทำหลายกิจกรรมนะครับแต่หลักๆก็คือมะม่วงหวานไม่หวานเนี่ยเราต้องลองเดี๋ยวลองชิมดู
ค่ะ เราจะมีกิจกรรมวันวันมังคุด
อ๋อมีวันมังคุดด้วยอ๋อครับครับเยี่ยมเยี่ยม
ทุกปีด้วยค่ะ มีการแข่งขันการ
การ
กินผลไม้บุฟเฟ่ต์ประกวดประกวดมังคุด
อ๋อมีกิจกรรม อ๋อครับครับพี่ก็ก็ก็ขอบคุณมากมากครับแล้วเดี๋ยวเราเราข้อมูลตัวนี้ไปทำการบ้านก่อนนะแล้วก็เรามาครั้งต่อไปเนี่ยเราก็มานำเสนอว่าเราจะทำอะไรให้ผมนะครับครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอบพระคุณที่อันตรามากนะครับครับผมแล้วก็ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ